ครับ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้วิ่งดินครับ ออกงานครับผม วิ่งแล้ว ก็มาเอาที่ลุงสุขีขุดนะครับ <coughs> กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลุยงานต่อเลย น้ำเต็มเลย น้ำไหลมารวมกัน นะครับ นี่วิ่งรถหกคันครับ ใส่ดินไว้เรียบร้อยสาม เหลือสามยังไม่ได้ใส่ รถเจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคันครับ วิ่งประมาณสามกิโล ก็ดินมันก็เริ่มขุดเริ่มซึม เริ่มเข้าหากันครับ ขุดเปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ค่อยแห้งของมันเองครับ เวลาทำงานก็ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายครับ เราก็จะลงก็เวลาช่วงพักช่วง ช่วงพักช่วง กินข้าวเสร็จ ก็ถ่ายช่วงนี้แหละครับ ช่วงรถจอด แล้วก็เดินไปครับ ขูดให้แต่มันเป็นแนวก่อนครับ เพราะดินมันหัก ดินมันเป็นโคลนอยู่เสมอน้ำเลยครับ ขุดนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเป็นเป็นสระใหญ่ ก็มันก็เสมอน้ำเลย อยู่ <laughs> มีแต่โคลนครับ มีแต่โคลน พอลุกมาก็มากันตามกันเป็นแถวเลย นู่น เดินมาเหมือนกองทัพทหารเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวน้ำมันก็จะซึมแห้งจากทางโน้นลงมาอยู่ทางที่ต่ำ แล้วก็จะเปิดจากทางโน้นลงมาที่ต่ำฝั่งนี้ แล้วก็ค่อยๆหาวิธี หาวิธีเอา วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับ เปลี่ยนฟันใหม่ ไอเขาเรียกอะไรนะ ปีกหรือหูช้าง ใหม่ทำใหม่หมดเลย ก็วันนี้ก็มาลุยงานกันครับ ดูน้ำไหล น้ำมันซึมมาครับ ซึมมาจากข้างบน มันไม่ได้ซึมจากทางนี้ครับ ซึมจากข้างบน ดูปั๊ม แห้งเลย ไม่มีอะไรหยด โอ้ ดี ด่วนไปไหน จะด่วนไปไหนลงมาทำคลิปดิเดินมาทำคลิปได้นี่ ยังไม่ได้สักคลิปเลยวันเนี้ย
ถ่ายไปก่อน
โอ้
มันเองเฉย
เห็นเดินมาก็มาตามเลย ได้เที่ยวที่ห้ายัง เที่ยวห้าเที่ยวที่หกยัง
ห้าหกเที่ยวนี้
อ๋อวันนี้ได้อยู่สิบสองสิบสามเที่ยว
อ่า
แม่มอสแม่มอส วันนี้มาคนเดียว
วันนี้มา
<laughs>
โสดโสดโสด โสด
แล้วไปวิ่งกับเขาเราเบิกตังค์ยังไงอ่ะ
ฮะ
ไปวิ่งกับเขานะเบิกตังค์ยังไงอ่ะ
อะไรเป็นไง
ฮะ
อะไรเป็นไง
เบิกตังค์ที่ไปวิ่งเมื่อวานวิ่งได้กี่วันอ่ะ
เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เขาโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีใคร
โอเค
โอนเข้าบัญชีเท่าแก่เลย ย่า โอ้ อ่ะมาแล้วครับขยับกันเต็มเลย อันนี้แค่ผมเดินมายังไม่ได้ขึ้นจับ control นี่นี่
โอ้ถ้าขึ้นจับถอย
ถ้าขึ้นจับ control นี่แป๊บเดียวจะนั่นเลย <laughs> โอ
ระยะระยะแดงดีระยะดีเป็นคนได้พักอยู่
้ ใช่ไหม
ได้
โอ้ยยังยังไม่บ่ายหนึ่งโมงเลย พากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหรอแป๊บเดียวเองทีมงานว่องไว รวดเร็วทันใจ เอามามา
ผมแล้วทีมงานนี่มีแต่สายโบเลย
ฮะ โอ้ยมีแต่สายโบกันทั้งนั้นแหละเกาะโบ เกาะโบเกาะโบ
ครบทุกคันแล้ว
เออ
เหลือคันเดียว
เรือคันไหนคันตะไทยวะ
หน้าใหญ่
ของตะไทย อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้เดี๋ยวผมทำงานก่อนครับบ๊ายบายครับ